ปานสู้ๆปาน
มีตัวซากแล้ว
โอเคปานยิงนะเดี๋ยวกูดูกลางให้ โอเค
กลางมา
แล้ว ให้ช่วยกระบอก
จนมุมจนสนิม
ไปยิงตรงเชื่อมเลยเจ
กูช่วยกลางอยู่อ้าวแล้วมึงให้กูปาเบิดไปทำไมอ่ะ
เจไปดูเชื่อมดิเจ
ครับผมเชื่อมไหนวะ
พี่ขอดูแอลคอนเดปืนกลอ่ะ
เจระวังเชื่อมนะเชื่อมมีนะ
นั่นแหละไปทางนั้นแหละ
โอเคครับ
เออซากแล้วซากแล้ว เข้าไปเลยเจเข้าไปเลย
โอ้ระเบิด โอ้ระเบิดลองๆกันเฉย เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวเราจะอ้อมไปหลังเอ
หันขวา
สวย
ไหม
ตาย
ให้เราเอาเอาเอาอ้อมไปหลังเอ
มาบีแห้งหมดอะ
เอออ้อมอ้อมไปเลย
ดีกว่า โอเค เดี๋ยวเอาเราจะอ้อมไปหลังเอแบบไม่เก็บเสียงนะฮะ
ยิง ยิง
เราจะมาอย่างความว่องไว
มาบีแม่งแห้ง
ไวแสง
ไม่มีอ่ะ
โอ้ย
ร้อยสามสองครบ
บอกแล้วมาบีแม่งแห้งหมดอะ
ครบเหมือนกัน
ปานสิบห้าศูนย์มึงอย่าลืมนะ มึงบอกกูไว้อะ อ๋อมันต้องเอาเลยเอามาเลยแบบแก้มือไงเอาปัจจุบัน สิบห้าศูนย์เอ้ยเอ้าเอเข้าไม่ดูวะไอสัตว์
โอ๊ตโอ๊ตขอดิโอ๊ตโอ๊ตขอโอ๊ตขอ
เชื่อมเชื่อมเชื่อม
เอา ไอ้ปาน
ดอดู
อ้าว
เลย
เอลให้หน่อย
เอมา
บอกให้บอกว่าในเอมันเข้าเอมา โอ้โหเอเต็มเลยพี่
ดูห้องไม้ก่อน
มีกี่คนวะหนึ่งสอง
สามสาม
สามคน
ไอ้
ใจเย็นดิพี่
ไอ้ตานี้อยากเท่ว่ะ
ระวังตีไฟด้วย
ทนายสามคนแคนทนายก็ผม เอาโอ๊ตมาละโอ้โหโอ๊ตโดน
อุ้ย
อ้าว
เหลา ซาชิมิ
น้องแนะนำตัวนะ
ชอบชอบอันนี้
จะได้กี่คนเนี่ยรายงานตัว
อีเข้า
โอ้ยไวจริง
ไปดูแอลให้หน่อยครับ เอ็นตัว
มันขอโทษ
อ้าวอ้าว
กูตายเพราะมึงเลยอะ
บ้านมันฆ่าแล้ว โอ๊ตอยู่ที่บ้านอ่ะ
ระวังตรงกระจก
โอ้มันมาก
ตัวสุดท้ายอยู่บ้าน
ลมคมจิต
ซากแล้ว
โอ้ยวันเก็บปืนกูได้นะวัน ปืนกูไม่ได้ใช้เลยอะแดงๆอะ
สุดท้ายอยู่ไหนนะ
โน่นอยู่โน่นอยู่ฝั่งโน้น
บ้านบ้าน
หาย <laughs> อ้าวไอ้ดอมไม่เก็บปืนกูไปเฮีย
<laughs>
ยังไม่ใช้สักนัดเลย
ตายไปแล้วสองนัด
อ้าวตรงห้องไม้ห้องไม้
ห้องไม้เหรอ
ห้องไม้
เอาตามตาเหี่ยววะ
กูไม่เห็นวะ
<laughs>
เข้าไปเลยโอ๊ต
ครับบอมยัง
ไม้จริงไหมเนี่ย
สองทางเว้ย
เดี๋ยวจะ ป่วย
โอ้เย
บอกแล้วว่าซาก
่
โคตรเจ็บ
ฮะ ไหนนั่งโดมไง
All right, let's move out.
ฮะ ยัง
ปานวิ่งกระโดดวิ่งกระโดดมามาให้ไวขึ้นมา เปล่า มันมาปาน
เว้ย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 อุ้ยอุ้ย
โอ้ my goodness
L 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 L
ยาไอ้ยกลางกลาง
อันที่การลงแบบแบบ ถ้าเป็นตอนนะ
ดูเอไว้นะ
ดูโอ๊ตดีกว่า
Protection. Double kill. Triple kill.
อืม
สวยโอ๊ต
สุดท้ายแล้ว
แม่นมาก
เย่ตัวท้ายแล้ว
U L U L ปัน
ก็ยังไม่โดนว่ะ
ปันร้อยมันปันร้อย วันไปเลย
จะอ้าง สไนมันไม่ดีดีไหมเนี่ย
ไปไปเลยไม่ต้องกลัว
ไปปันเร็วๆห้องไม้ห้องไม้
ต้องจด
ไปเลยยิงมันยิงมัน นั่นแหละอ้าวให้มันไง
อ้าว
เจ็บ
อ๋อ แต่วันยิงยิงยิง
ซาชิมิ
อ๋อ
โอ้ย
ซาชิมิ กูจะวิ่งไปปักเลย
เหมือนเอาคืนอ่ะ
โอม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 มีปืนไหมโอม ดูมันทำ คนเรามีอะไรต้องแบ่งปันกันนะเลย
พี่มาหลุดหนึ่ง
โอ๊ตได้ไหมโอ๊ต
L น่าจะเข้า
มันดันไวมันตายหาเหรอ
L ระวัง L เข้าระวัง L เข้า
ต้องทำตัวเฮ้ย L เข้า L เข้าระเบิดแม่งลอยมาละ
เอ้ย L โดน
เอ้ยแอลมาแอลมา
บันไดหน้าบันไดหน้าบันไดหน้า
บานาน่า
โอ๊ย
กับหน้าห้องไม้
โอ้โห บานาน่าโบ๊ทเลยมึง
ห้องไม้ห้องไม้
Bomb has been planted.
โอ้ย let's go โอ้มันเจ็บโอ้มันเจ็บ
เออ
เออยิงมันยิงมันนั่นแหละ
หน้าห้องไม้ห้องไม้อีกตัว
ฟากูไอ้เหี้ย โอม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 มึง
ไปที่ไฟ
ไปแล้ว
ไอทีไฟวะไอทีไฟอะ
นั่นน่ะนั่นน่ะนั่นน่ะอ้าวตายหาแล้วสิเออ
ไอ
ช่วยวัน
สวย
ทีไฟวะ
ดีช่วยวันออกไป
เออสวย
ไอไอทีไฟไอทีไฟ ไม่มีเหรอ
หายไปแล้ว
เอาละเอาเดี๋ยวกูโดดไว้ดูเดี๋ยวกูดูท่อให้
วางเลยวางเลยเอ้ยแก้เลย
แก้แก้
ดูท่อหลุมหรือเปล่า
ดูท่อ กูดิ
หมดแล้ว
อ้าว
Bomb defused.
อ๋อมันหลุดอ๋อมันหลุดมันหลุดมันหลุดตกใจ
Win.
เดี๋ยวกูดูท่อให้
นะฮะ